ลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ลีก สอง ปีติด เป้าหมายซีซั่นหน้าของพวกเขา เสริมโหดขนาดนี้จะมีอีกไหม การเสริมทัพของหงส์แดงในซีซั่นนี้ ถือว่าน่าจับตามองอย่างมาก หลังจากซีซั่นก่อนเงียบๆ รอบนี้มาแรงจนแฟนๆนั่งไม่ติด ตอนนี้เสริมตัวท็อปมาแล้วสี่ คนแรกเริ่มจากตำแหน่งแบ็คขวา อย่างเจเรมี่ฟิมปงของไบเออร์เลเวอร์คูเซนลิเวอร์พูลดึงตัวมาในราคา ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์ ส่วนตำแหน่งต่อมาเป็นตำแหน่งแบ็คซ้าย อย่างมิลอสเคอร์เคสก็ดึงมาในราคา สี่สิบ ล้านปอนด์จากบอร์นมัธ และดิวที่ต้องบอกว่าเป็นดิวที่สะเทือนมากๆเลยก็คือการดึงฟอริสเวียตมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซน ที่ราคา หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ เพราะอะไร เพราะว่าฟอริสเวียตคือมิดฟิลด์ตัวรุกอนาคตของทีมชาติเยอรมัน ผู้ที่เป็นกำลังหลักสำคัญในการพาไบเออร์เลเวอร์คูเซนคว้าแชมป์ไร้พ่ายในบุนเดสลีกาเยอรมัน ส่วนล่าสุดที่มีการโต้เถียงกันพอสมควรในโลกโซเชียลเกี่ยวกับราคานี้ว่ามันคุ้มไหม ก็คือกองหน้าอย่างอูโกเอกิติเก้ที่ราคา แปดสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์ โดยอูโกเอกิติเก้เนี่ยเป็นกองหน้าในอุดมคติของอาร์เนอ ชล็อตเลย เป็นกองหน้าที่สามารถดึงตัวเองออกไปเล่นริมเส้นได้ แม้เขาจะมีส่วนสูงที่เทียบเทียบกับฮาแลนด์ แต่ก็ต้องบอกว่าเขามีความว่องไวและมีความคล่องตัวสูงมากๆ สามารถเลี้ยงกินตัวได้ สามารถฉีกตัวเองออกไปเล่นริมเส้นได้ ถือว่าตอบโจทย์เลยในสายตาของผม แต่ก็มีบางคนที่มองว่าในราคา แปดสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์เนี่ยเป็นราคาที่แพงมากจริงๆ แม้จะเสริมโหดขนาดนี้ แต่ก็น่าคิดว่าจะมีเพิ่มเติมอีกหรือไม่ ก็จะรอติดตามกันต่อไป ส่วนทั้งหมดที่พวกเขาเดินหน้าเสริมแกร่งขนาดนี้ ก็เพื่อเป้าหมายที่พวกเขาจะป้องกันแชมป์ให้ได้ในฤดูกาลหน้า ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่งานง่ายของทัพหงส์แดงแน่นอน เพราะนอกจากลิเวอร์พูลที่เดินหน้าหานักเตะเพื่อป้องกันแชมป์ล่าความสำเร็จ มองไปที่ยักษ์ใหญ่หลายๆทีมก็เดินแรงไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นเชลซี อาร์เซนอล หรือว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ก็ถือว่าเป็นบทพิสูจน์ว่าพวกเขาจะสามารถพัฒนาตัวเองจากซีซั่นก่อนได้อย่างไร พูดตามตรงหากจะบรรลุเป้าหมายในการป้องกันแชมป์ไม่ใช่เพียงแต่จะรักษามาตรฐาน แต่ต้องทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะดูจากการเดินหน้าล่าตัวนักเตะในตลาดซัมเมอร์นี้ของทีมในพรีเมียร์ลีกหรือทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรป ก็ถือว่ามีการขยับกันเยอะมากๆ ดูแล้วฤดูกาลใหม่ที่มันจะมาถึงนี้สนุกแน่นอน มาถึงตรงนี้แล้วคุณคิดว่าลิเวอร์พูลจะสามารถป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่า ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ โดยนัดแรกของลิเวอร์พูลจะเล่นในวันที่ สิบห้า สิงหาคม เวลาตีสองตามเวลาประเทศไทย โดยเกมแรกของพวกเขาจะเจอกับ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธ และถือว่าเป็นการเปิดฉากศึกพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการอีกด้วย ก็ต้องรอดูแหละครับว่าลิเวอร์พูลนั้นจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนหรือว่าจะเป็นอย่างไร ก่อนจากกันไปครับ ฝากกดติดตามให้กับสมใจดูบอลเป็นไหมด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนรอบหน้าจะเป็นเรื่องอะไร รอติดตามแล้วกันนะครับ